สวัสดีครับทักทายทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ไลฟ์ช้าหน่อยนะครับ งานแต่เช้าเลย นะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ <coughs> หันซ้ายหันขวานี่คือดูข่าวอยู่นะ สวัสดีครับทุกคนนะครับมาอัปเดตข่าวสารกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ในช่องนี้นะครับก็อัปเดตข่าวการเมือง นะอัปเดตข่าวทั่วไป นะครับวันนี้ กระแสข่าวมัน เยอะมากมายเนาะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอัปเดตกันเป็นรายวันเลยนะข่าวออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะนะฮะเป็นกระแสกันได้ทุกวันนะพูดกันง่ายๆนะครับเมื่อวานก็คลาด นะ ในเรื่องของ ทนายตั้ม นะครับสัญญาณชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับ คุณพัชรีสวัสดีครับสวัสดีคุณแอนนะครับ ในเรื่องของทนายตั้มอันนี้น่าจะหนักแล้ว นะครับในเรื่องของทนายตั้มเนี่ยวันนี้ขอพูดก่อนเนาะก่อนที่จะไปเรื่อง 10,000 บาทที่หลายคนรอคอย นะครับก็อัปเดตกันเป็น วันต่อวันกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างของทนายตั้มเนี่ยเจ๊อ้อยเนี่ยนะ สอบสวนกลางเนี่ยเขาก็สอบปากคำ ยาวนานกว่า12ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับคุณ ริวิกรนะครับสวัสดีคุณน้อยสวัสดีทักทายทุกท่านพร้อมไปด้วยนะครับนะ ก็ดูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ นะครับถ้าคืนเงิน นะครับโจทก์เขาไม่เอาเรื่อง นะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับวันนี้เนี่ยทนายตั้มก็คงจะ คิดในลักษณะเหมือนถ้าเกิดปัญหาถึงขั้นแบบถึงโรงถึงศาล สุดท้ายแล้วเนี่ย ตนเองเนี่ยเป็นทนาย ก็คงจะคาดเดา นะครับเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าว่าคนอย่างพี่อ้อยเนี่ย น่าจะพอคุยกันได้ นะครับเสียงชัดเจนนะครับคุณแอน น่าจะพอคุยกันได้ นะไปถึงศาลนะครับสู้กันในศาลสักตั้งหนึ่ง นะแต่นี่เรื่องยังไม่ถึงศาล <laughs> นะครับ ประเด็นมันคือ วันนี้เนี่ย ด้วยความเป็นทนายก็เหมือนนักโหราศาสตร์ นะพยากรณ์อากาศ ล่วงหน้าได้เลยว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแหนสุดท้ายแล้วถ้าดูแล้วเขาจะไม่ยอมเขาจะเอาจริงก็ไกล่เกลี่ยกันได้แต่วันนี้ครับ คุณวนิดาสวัสดีนะครับคุณณภัทรสวัสดีนะครับ แต่วันนี้เนี่ย เจ๊อ้อยเนี่ยใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลยครับเรื่องในวันนี้ ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวนะ ใส่เกียร์เดินหน้าแบบไม่ถอยหลังอะ คล้ายๆเนี่ยบอกว่าโอ้โห โดนหลอกซะแบบ คือคนมันเจ็บใจอะ สวัสดีพี่สมจิตนะครับ มันอยู่ต่างประเทศเนี่ย นะครับ เขาก็เป็น FC ทนายตั้มเนี่ยจริงๆเรื่องนี้มันเล่นล้อเล่นกับความรู้สึกนะ คือไม่ว่าจะเป็นทริปไปเที่ยวในบริษัทของทนายตั้มเองไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรตามข่าวอะไรเงี้ยนะ ก็พยายามที่จะ ใช้เงินของทาง เจ๊อ้อยเนี่ยมาโดยตลอด support มาโดยตลอดถ้าไปต่างประเทศอะไรพวกนี้เจ๊อ้อยบอกคล้ายๆว่าไม่ให้ก็ต้องให้ นะครับคล้ายๆว่าตนเองเนี่ยจำยอมที่จะต้องให้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันด้วยเหตุผลประการใดนะ แต่เจ๊อ้อยบอก มันทนมานานแล้วอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเบนซ์ นะไม่หัวคิวรถเบนซ์ 1.5 ล้าน ในเรื่องของ ทำ อะไรฮะโรงแรมเนี้ย9 ล้านอย่างเงี้ย39 ล้านหนักไปอีกคือจริงๆมันมาเป็นละลอกละลอก แม้กระทั่งทนายเนี่ยสายหยุดเนี่ยนะเขายังมีความรู้สึกโอ้มันมาอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่ไหว นะครับคุณบุญยลักษณ์สวัสดีครับ ไม่ได้ไปเลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวเขา เลือกตั้งเขาหาเสียงกันอย่างเข้มข้นนะครับเดี๋ยวก็จะมาคุยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเราแก่ความรู้สึกคุณคิดดูอยู่ฝรั่งเศสแล้วต้องบินไปบินมาบินไปบินมาขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย ก็ไม่มีใครจะชอบถูกต้องไหม สวัสดีพี่วันเพ็ญนะฮะพี่สมจิตก็อยู่ต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมเวลาเป็นไม่มีใครหรอกอยากขึ้นโรงขึ้นศาลแต่นี่คือมันสุดจริงนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย มีสัญญาณมาจากฝั่งทนายตั้ม2 รอบ 3 รอบในการที่จะให้ทนายสายหยุดมาเคลียร์อันนี้คดีที่จะเอามาพูดกันก่อนนะว่าเป็นบทเรียนคนเราเดี๋ยวนี้มันไม่ได้กินหญ้าคุณ เหมือน คุณกรรชัยพูดอ่ะคุณหนุ่มอ่ะมันไม่ได้กินหญ้า นะคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ โกหกเนี่ยมันปิดไม่มิดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณโกหกอะไรเนี่ยทุกคนในใจรู้หมดแหละ นะอย่าคิดเสมือนว่าเราฉลาดกว่าคนอื่นนะ คือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณไปโกหกใครเนี่ยเขาจับติดหมดอะ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือเปล่าเขามีความเกรงใจให้ความเกรงใจให้เกียรติคุณหรือเปล่าเขาเลยไม่พูดทั้งที่เขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นสิ่งที่โกหกพกลมทั้งหมด ไม่เป็นความจริง นะจะเป็นลูกล่อลูกชนนะครับเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยม ขนาดไหนในการที่จะดึงเงินออกจากกระเป๋าคนอื่นเขาได้เนี่ย นะแต่ความรู้สึกเหล่านี้มันจะค่อยๆสะสมอยู่ในใจพี่อ้อยเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่รู้จักมานี่หมดไปเท่าไหร่มันเกิน100 กว่าล้านแล้ว วันนี้ก็เลยยังไงฮะ ให้คุณสนธิบอกอาจจะยอมไม่ยอมจะสุดซอยไม่สุดซอย นะก็ยังไงฮะ ให้คุณสนธิเขาจัดการแล้วกัน นะครับแล้วยังมีในเรื่องของพินัยกรรมอีก พินัยกรรมนี่หนักเลยนะครับมันเหมือนจุดประสงค์ว่าถ้า พินัยกรรมเนี่ยทำสำเร็จ ทนายตั้มเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกคือผู้จัดการมรดกปกติก็จะเป็นญาติใช่ไหม ในกรณีที่เจ้าของมรดกเสียชีวิต หรือเจ้าของมรดกจะมอบทรัพย์สินให้กับ ญาติโกโหติกาเนี่ย ส่วนมากผู้จัดการมรดกก็จะเป็นญาติ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้แต่วันนี้เนี่ย นะ ไอ้หนังสือสัญญาที่ร่างที่สิทธาลอเฟิร์มเนี่ยนะ มัน เขียนระบุทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก ทีนี้ประเด็น หลายครั้งหลายคราไม่รู้เท็จจริงประการใดนะ ว่าชวนพี่อ้อยไปที่โน่นที่นี่ไปที่ที่มันอับสัญญาณ ไม่สามารถติดต่อได้ นะมันก็เกรงว่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งนี้พี่อ้อยมองว่ามันเป็นภัยสังคมหรือไม่ผมไม่รู้นะคนเรามันมีสิทธิ์จะกลัวและมีสิทธิ์จะคิดกันได้อะแต่วันนี้คุณดูอะแค่เรื่องนี้อ้าว หลอกเงินเข้ามาก็คืนเงินก็จบเพราะความเสียหายมันคือเงิน ถูกต้องไหมคดีทนายตั้มอันนี้ต้องเอามาเปิดหัวหน่อยนะฮะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรับรู้รับทราบในเนื้อแท้ของความรู้สึกที่ผมพยายามวิเคราะห์และจับประเด็นได้นะ คือพอมันเงินมันเยอะขนาดเนี้ย มันได้รับความเสียหายเกิดจากตัวเงินไง ไม่ว่าจะเป็นค่าหัวคิว 1.5 ล้าน รถเบนซ์13 ล้านเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็น39 ล้าน ที่โอนไปให้ฟรีๆเลยบอกว่าโดน มิจฉาชีพหลอกไป นะ39 ล้านพี่อ้อยก็เป็นคนใจดีผมว่าสปอร์ตมากเลยนะก็บอกว่า นะครับโดน คนจีนหลอกไปโดนสแกมเมอร์หลอกไป เขาก็เห็นนุกับแฟนร้องห่มร้องไห้เขาโอนทันที39 ล้าน มันต้องใจขนาดไหนผมว่านะ มันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งอยากช่วยอยากโอนเพราะว่าเห็นว่าเดือดร้อนจริง จากการหลอกล่ออะไรก็แล้วแต่ในทีมสแกมเมอร์ของทนายตั้มนะ หรืออีกใจหนึ่งคือจำใจที่จะโอนอันนี้ความรู้สึกเหล่านี้มันอยู่ในใจของเจ๊อ้อยนะ คือผมไม่ได้มองว่าใครดีไม่ดีนะแต่ผมมองว่าเจ้าของเงินเนี่ยนึกถึงเราดิว่า เนี่ยมีผู้หญิงซึ่งกับสองผัวเมียมาร้องไห้อย่างเงี้ยนะครับ บอกว่าความเสียหายเกิดจากเราเกิดจากเจ๊อ้อย ไอ้จริงๆเนี่ยถ้ายึดโยงกันไปยึดโยงกันมามันไม่ได้เกิดจากเจ๊อ้อยหรอกทีนี้โอนไปให้39 ล้านคุณคิดว่ามันต้องใจขนาดไหนครับเนี่ย นะ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอ้าว ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับมันก็เกิดความเสียหายกับทางฝ่ายโจทก์ นะครับกับฝ่าย เจ๊อ้อยเต็มๆซึ่งเจ๊อ้อยก็มีใครเป็นพยานฮะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับก็ พูดกันง่ายๆคอยรักษาผลประโยชน์ให้ นะแล้วก็ติดต่อกับทางทนายตั้มทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า พอมันเกิดความเสียหายในเรื่องของตัวเงินเนี่ย ชดใช้ตัวเงินก็คือจบ จริงๆฟ้องแพ่งเนี่ยยังไงก็จบนะครับจบไปแล้ว คืนเงินก็จบวันนี้ก็ส่งสัญญาณว่าจะคืนเงินไอ้71 ล้านไม่เอา39 ล้านก็ว่าเคลียร์กันเป็นเรื่องๆนะครับเคลียร์กันเป็นเรื่องๆทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เจ๊อ้อยไม่เคลียร์ นะครับ และจะเล่นอาญาด้วยไม่เล่นแพ่งด้วย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่า ตัวเงินไม่สำคัญแล้ว ทีนี้พอมันสู้จนสุดซอยเอาสุดๆว่าวันนี้คุณต้องติดคุกให้ได้ นะ คล้ายๆว่า ยังไงถ้าปล่อยบุคคลนี้ออกไปมันจะสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้กับ ชาวบ้านชาวช่องอีกในลักษณะแบบนั้น ไม่ถอยสักก้าวและเต็มใจจะมาให้ปากคำในทุกๆครั้งนะครับเต็มใจจะมาให้ปากคำในทุกๆครั้ง นะครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าวันนี้ คุณสนธิ battle กับคุณสนธิด้วย คุณสนธิก็เล่นทนายตั้มมาโดยตลอดพูดกันง่ายๆอาจจะมองว่าทนายตั้มไม่ได้คนดีไม่ได้เป็นทนาย ที่ดีเป็นทนายจอมปลอม ไม่เคยขึ้นว่าความอะไรก็แล้วแต่นะตามที่วิพากษ์วิจารณ์กันไว้เนี่ยนะครับนะ รู้ไม่จริงใครก็ได้ไม่รู้กฎหมายมาพูดถุยคุณก็อย่าฟังสิครับ บางหวังคุณเป็นใครเนี่ยฮะ คุณก็อย่าไปฟังสิ คุณ เหรอ คุณนี่รู้กฎหมายมากกว่าคนอื่นเหรอหรือไงคุณรู้ประวัติผมหรือยังอ่ะ บางหวังกระจอกที่ผายไอ้คนพวกนี้นะครับ อย่าไปอ่านกระจอกมากเลยทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอ้าว พอมันสู้สุดซอยก็ต้องมีคนติดคุกอะครับ นะถ้าความจริงมันปรากฏเนี่ยนะฮะ ความจริงมันปรากฏสู้กันในชั้นศาลพิจารณาคดีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับนะ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าวันนี้ใครเสียหายเสียหายจริงไหม เสียหายจริงใครเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้นทีนี้ เป้าประสงค์ของทนายตั้มที่ก่อเรื่องขึ้นมา สัญชาตญาณทนายความไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ นะทนายตั้มก็คิดว่ายังไงปลายทางไกล่เกลี่ยได้อยู่แล้ว นะครับ ไม่เป็นไรหรอกหญิงลีคนกระจอกกระจอกให้มันฟังนะครับให้มันฟังไปเราผมไม่ได้ให้ค่า ราคามันเห็นแค่แบบรำคาญตาก็อ่านไปแค่นั้น นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ทนายตั้มก็ซวยสิเพราะอะไรเพราะคาดสถานการณ์ผิดมากๆเลย ว่าเจ๊อ้อยเนี่ยจะใจดีเหมือนที่ผ่านมา คนถ้าใจไม่ดีไม่โอนให้ นะครับ70กว่าล้าน2ล้านยูโร39ล้าน นะครับ นะแล้วก็9ล้าน ไอ้แต่ละล้านเนี่ยแต่ละ39แต่โอ้มันค่าหัวคิวเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะครับ คือร่ำรวยอ่ะ คือใช้ชีวิตร่ำรวยได้เลยอ่ะ นะครับ คือคนเจ้าของเงินเนี่ยเวลาเขาส่อง Facebook ทนายตั้มเนี่ยไปอยู่ดีกินหรูอยู่สบายเนี่ยเขามองว่าเอาเงินเขาไปเสพสุข ไปซื้อทรัพย์สินไปซื้อบ้าน หลังหนึ่งหลายสิบล้าน นั่นคือเงินเขา เขาก็ส่อง Facebook ด้วยความ เจ็บใจนะที่ ลึกๆแล้วเนี่ย เราโดนหลอกหรือเปล่าวะ วันนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าทนายตั้ม ทำนายผิด ว่าเจ๊อ้อยเนี่ย จะใจดีเหมือนที่ผ่านมานะครับจะใจดีเหมือนกับครั้งก่อนๆที่เคยโอนมาคนมันย่ามใจคุณเข้าใจไหม พอมันย่ามใจเนี่ย สวัสดีคุณวราพรนะครับ พอคนมันย่ามใจว่ายังไง คนอย่างเจ๊อ้อยเนี่ย นะ เป็นคนใจดีให้อภัยคน นะครับให้อภัยคน แต่เจ๊อ้อยพูดอยู่คำหนึ่งมันน่าคิด คือถ้าคุณยอมตั้งแต่แรก นะครับที่ไม่ได้ไปแจ้งความหรือตอนแจ้งความใหม่ๆเนี่ยเจ๊อ้อยบอกคุยกันได้ คุยกันได้เลยนะครับแต่พอภาษากายการออกมาให้ข่าวกับสื่อว่าเดี๋ยวคอยดูนะเสน่หาเจ๊อ้อยก็งง ว่าตนเองให้โดยเสน่หายังไง โกหกครับ39ล้านเนี่ยชัดเจนฮะ ที่แก๊งสแกมเมอร์ปั้นแชทไลน์แชทอะไรกันเนี่ยครับ แต่ตอนนี้เนี่ยจะโกหกไม่โกหกเนี่ยจริงๆต้องรอศาล นะครับเดี๋ยวว่ายื่นฟ้องศาลแต่ว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยนะครับแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของ39ล้านด้วยเช่นกันนะครับนะ ฉ้อโกงนะครับ นะสอบสวนกลางเขา แจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปแล้วนะครับ นะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเนี่ยสิ่งที่ทนายต้องทำเนี่ยคือทนายต้องคุยกับลูกความ นะคุณนฤบลสวัสดีฮะ เพื่อสร้างความชัดเจน และความเข้าใจที่ตรงกันแต่ด้วยความว่าลูกความ นะครับกับทนายเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันบ่อยพอเจอกันมันก็คุยกันไม่กี่คำนะพูดกันอย่างนั้นดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนจากลูกความหรือข้อมูลที่มันจริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งทนายบางทีมันก็ใส่เกียร์ถอยนะ ทนายสายหยุดก็ใส่เกียร์ถอยมีคนไปขุดไปคุยว่าทนายสายหยุดโอ้เมื่อปี66ซื้อรถเบนซ์เงินสด รถเบนซ์คัน5 ล้านกว่าเนี่ยนะป้ายแดงนะ ซื้อเงินสดซื้อที่ที่แถวอะไรนะรามอินทรา นะครับ นะซื้อที่แถวรามอินทรา เงินสดตั้งสำนักงานกฎหมายเป็นของตัวเองอู้ฟู่เหมือนกันไม่แพ้ทนายตั้ม นะครับ นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันนี้เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาโอ้โหมันก็ยึดโยงสาวไปเอ้ยทนายสายหยุดเป็นใคร ลูกเต้าเหล่าใครมีทรัพย์สินอะไรแล้วก็สืบไปขับรถเบนซ์ นะ คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มซื้อป้ายแดงด้วยซื้อเงินสดด้วย ทนายสายหยุดนี่ก็โดนขุดมาเหมือนกันนะครับสวัสดีครับคุณขนมปังครับคุณกลยุทธ์จริงป่ะ อันนี้ยังไม่ได้ข่าวเลยฮะ <laughs> ช้ำเหรอ นะเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันนะเพราะฉะนั้น พอเรื่องคดีเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ย มันก็พอเดาได้แล้วนะคนสัญชาตญาณทนายความหรือนักกฎหมายเนี่ยมันพอเดาได้แล้วว่าตัวเองเป็นต่อหรือเป็นรองคุณเข้าใจไหม เป็นต่อหรือเป็นรองซึ่งวันเนี้ย ไอ้ข้อมูลเด็ดที่ทนายตั้มเปิดมาแรกๆว่าเห็นแชทแล้วเอาสิทุกคนต้องเลี้ยวหัวกลับ ทุกคนต้องนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งความทุกคนนะ ที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยนี่คือคำพูดของทนายตั้มพอเจ๊อ้อยเห็นอย่างนี้ความสำนึกมันไม่มี เจ๊อ้อยบอกถ้ามาเคลียร์แรกๆอะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่มาตอนนี้มันไม่มีคำว่าถอยแล้วเดินหน้าอย่างเดียว นะครับแล้วก็มาทีละเรื่องสองเรื่องสามเรื่องมาเรื่องพินัยกรรมมาเรื่องจงใจจะหลอกนะฉ้อโกงจนเป็นปกติธุระโอ้โหกลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ นะครับในจุดตรงนี้ไม่ถอยละพูดกันง่ายๆครูต้อมสวัสดีครับคือไม่ถอยยังไงก็ไม่ถอยแล้วที่ไม่ถอยนี่คือมันซวยไงตรงที่คดีมันไม่ได้เป็นแพ่งนะยอมความกันได้ไกล่เกลี่ยกันนี่อาญาจบเลยฮะ ถ้าโจทก์เขาไม่ยอมคุณก็คุกอย่างเดียว นะ นะครับ ทนายตั้มก็เกณฑ์ผมว่าเข้าคุกยาว ยาวเลยอะ แล้ววันนี้ ทนายปาเกียวหรือทนายสายหยุดเนี่ยเข้ามา เป็นทนายให้กับคดีนี้เนี่ยนะครับ ก็โดนหางเลขเข้าไปด้วย ทัวร์ลงเขาไม่ได้หยุดทัวร์ลงไม่เท่าไหร่ไปขุด นะครับธุรกิจส่วนตัวทำอะไรสายหยุดซื้อที่ใช้เงินสดซื้อรถเบนซ์ใช้เงินสดโอ้ยยาวกันเลยทีนี้ขุดกัน นะครับทนายเทาไหมหรือทนายขาวมาเลยโอ้หนักเลยคนนี้ทนายสายหยุดก็บอกผมต้องใส่เกียร์ถอยละ ถ้าเป็นวันนี้เนี่ยนะ39 ล้านไม่ชัดเจนกับผมเนี่ยผมใครมาเป็นก็เป็นเถอะ นะถามทนายสายหยุดว่าไง ทนายตั้มเนี่ยเขาจ้างเท่าไหร่เนี่ยคดีเนี่ยก็หลักล้าน นะ ทำคดีเนี้ย หลักล้านนะ ทนายสายหยุดนี่ได้หลักล้านนะคดีทนายตั้มเนี่ย นะครับ แต่จริงๆเห็นบอกว่าทนายสายหยุดเป็นแค่ทนายที่พูดกันง่ายๆคือไม่ใช่ตัวจริง จะมีทนายอีกคนหนึ่ง นะที่เป็นตัวจริงอยู่เบื้องหลังทนายสายหยุด เอาก็ว่ากันไปแล้วครับ แต่ไอ้คนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างทนายสายหยุดวันนี้เนี่ยโดนขุดโดนคุยเนี่ยถ้าคุณ อยู่ในโซเชียลคุณก็น่าจะเห็นนะ รถเบนซ์ป้ายแดงขับบีบแป้นแป้นแป้นทักทายสื่อมวลชนหรือยังไงนะครับ เป็นที่จับจ้องกันมากๆเลยว่าคนใกล้ตัวทนายตั้มเนี่ยรวยอู้ฟู่กันทุกคน นะครับรวมทั้ง คนที่ เป็นพนักงานแบงค์ ชื่อว่าคุณมี่ใช่ไหมคุณมี่เป็นพนักงานแบงค์ที่เบิกธนบัตรใหม่39 ล้าน ให้กับญาติสนิท ซึ่งเป็นอาจจะเป็นพี่สาวของทนายตั้มที่ไปจอดที่ห้างดัง เนี่ยครับรถพอชนะครับ999ทะเบียนไปจอดห้างดังเพื่อรับเงิน39 ล้าน อันนี้เนี่ยมี่เองก็ เป็นลูกหนี้ของทนายตั้ม นะติดหนี้ทนายตั้ม1 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณกัน กระบวนการนี้ทำกันเป็นกระบวนการแล้วครับผมถึงบอกว่าวันนี้โอ้โหจับตากันดีๆเลยแล้วทนายตั้มเนี่ยพยากรณ์จิตใจผมต้องใช้คำนี้นะพยากรณ์จิตใจของเจ๊อ้อยพลาดมากว่าเจ๊อ้อยจะยกโทษให้ในครานี้นะครับ แต่พอดี ที่ปรึกษาเจ๊อ้อยเนี่ยคือคุณสนธิไง คือคุณสนธิไง คุณสนธิบอก วันนี้ตั้มมันปีนเกลียวผม เอามันสร้างบาดแผลกันว่า นะพนันกันกินฉี่71แก้วป่ะ โอ้โห ฉี่กันกี่วันวะนะ ทีนี้พอ ลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย นะครับ ไปท้าทายคุณสนธิพูดกันง่ายๆจะพูดว่ากระดูกคนละเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้ ให้ความสำคัญจุดนั้นนะแต่ว่าผมให้ความสำคัญตรงจุดว่า วันนี้เนี่ย ใครผิดใครถูกไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครท้าทายไม่ท้าทาย นะและทนายตั้มเองเนี่ยก็ประเมินจิตใจของเจ๊อ้อยหรือความโกรธแค้นหรือความคับแค้นใจอยู่ในใจเจ๊อ้อยผิดพลาดมากๆเลย คิดว่ายังไงก็ยกอ่ะคดีเนี้ยคุณสังเกตดีๆนะ ทนายตั้มเนี่ย นะ นั่นแหละคุณหมิวทีนี้ทนายตั้มเนี่ย เขาพูดอยู่คำเขาพูดมาโดยตลอดนะช่วงหลังๆผมไม่อยากพูดถึงเจ๊อ้อยให้เจ๊อ้อยเสียหายนะผมจะไม่พูดถึงเจ๊อ้อยพยายามที่จะโปรเทค ความรู้สึกของเจ๊อ้อยนึกว่าออกไหม คือพยายามให้เกียรติสื่อสารกับสื่อออกไปว่าให้เกียรติเจ๊อ้อยนะผมจะไม่ว่าผมจะไม่ก้าวล่วงเจ๊อ้อยผมจะไม่อะไรทั้งนั้น นะแต่มันสร้างบาดแผลเจ๊อ้อยตรงที่ว่ามันเสน่หายังไงคุณเข้าใจไหมมันเสน่หากันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง การกระทำเหล่านี้ มันไม่ได้มูลค่าความเสียหายน้อยๆนะทีหนึ่ง71ล้านทีหนึ่ง9ล้านทีหนึ่ง13ล้านทีหนึ่ง39ล้านแล้วนี่ไม่นับรวมทริปต่างๆที่ไปเที่ยวต่างประเทศซึ่งเป็นหลักล้านนะ นั่ง First Class พักโรงแรม5ดาวของต่างประเทศฝรั่งเศสอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันบาท2บาทที่ไหน เนี่ยพอมันสร้างความเจ็บแค้นสร้างรอยแผลซ้ำเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนที่มันสุดแล้วซึ่งเป็นคนที่ใจดีมากๆนะผมว่าเจ๊อ้อยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ใจดีเขา ความรู้สึกเขามันสุดแล้วจริงๆ เลยกล่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยมองทนายตั้มว่าเป็นภัยสังคม หรือไม่ นะถ้าวันนี้ไม่ให้บทเรียนกับทนายตั้ม นะก็จะไปสร้าง พฤติกรรมเหล่านี้นะครับให้กับ คนอื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอีกไม่จบไม่สิ้น นะครับเขาเลยไม่ ยอมความแต่อย่างใดนะวันนี้ เช่นเดียวกับ ไอ้ดีไอคอนไอ้เจ๊พงเจ๊พัดไอ้ฟิล์มเฟิร์มเนี่ยนะฟิล์มรัฐภูมินี่วันนี้ก็ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะแต่ว่าเขามองว่าวันนี้เนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะฮะใช้ชื่อเสียงความเป็น ดาราความเป็นคนดังเนี่ยนะ ใช้มากเล่เพทุบายหลอกล่อเงินด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่อ้างบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่บ้างละ ซึ่งลักษณะเหมือนกับทนายตั้มเลยทนายตั้มบอกรู้จักสมศักดิ์เทพสุทินรู้จักคุณหนูอนุทินไปนัดกินข้าวเจอโดยบังเอิญสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่เราจะหลอกเงิน เนี่ยระวังเอาไว้นะถ้าใครมีเงินนะคุณต้องระวังไว้นะ ถ้ามีเงินเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเงินมากไม่ต้องมีเงินนี่แล้วนะเงินน้อยๆก็โดนหลอกได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ไอ้นี่ที่พูดเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ย <coughs> ทราบเรื่องราวนะครับอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะหลายคนก็ไปเสพข่าวก็ไปฟังข่าวจากที่โน่นที่นี่มาก็เอามาจับต้นชนปลายลองมานั่งวิเคราะห์กันว่าทำไมเจ๊อ้อยไม่ยอมทำไมวันนี้เจ๊อ้อยคนใจดีแบบนี้เนี่ยนะก็เห็นต่ำๆอะ ทนายตั้มอะ ไม่ต่ำกว่า10 ปี ผมบอกเลยแล้วคนที่ร่วมกระบวนการเนี่ยจะโดนกันมาเป็นพยานหรือไม่อย่างไรผมไม่รู้อย่างภรรยาอย่างนุ อย่างภรรยาของนุอยู่ใน